3. Long Regrowth การเติมโคนผมขึ้นใหม่ เกินกว่า 2 เซนติเมตรจากหนังศีรษะ ตัวอย่างการทำสี Matrix Wonderlight 1. สีผมธรรมชาติระดับ 3N 2. ระดับสีผมที่ต้องการเปลี่ยน คือระดับ 7 ให้เท่ากับปลายผมสีเดิม 3. โทนสีที่ต้องการคือ N ธรรมชาติ 4. เลือกเปอร์เซ็นต์ Developer คือ 12% สีผมธรรมชาติระดับ 3N ระดับสีผมที่ต้องการ คือระดับ 7N โทนธรรมชาติ ต้องการยก 4 ระดับ ใช้สูตร WL ขีด N บวก 12% Developer สัดส่วนผสม Matrix Wonderlight Wonderlight 1 หลอด 60 มิลลิลิตร ต่อ Developer 120 มิลลิลิตร การทำสี Matrix Wonderlight แบ่งผมออกเป็น 4 ส่วน ป้ายสีจากช่อแรกจากท้ายขึ้นด้านบน โดยเว้นประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร ตามสูตร WL ขีด N บวก 12% Developer ทาปล้องกลาง ทำไปเรื่อยๆทั้งศีรษะ จับเวลาโดยประมาณ 10 ถึง 15 นาที เมื่อได้สีตามเป้าหมาย ถึงขั้นตอนการเติมโคน ตามสูตร WL ขีด N บวก 9% Developer ทิ้งไว้ 20 ถึง 25 นาที แนะนำการเติมโคนผม ใช้ปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ชุ่มจนเกินไป ใช้ป้ายเพียงบางๆ เพื่อความสม่ำเสมอตั้งแต่โคนจรดปลาย เช็คสีผมโดยการใช้ผ้า เช็ดจากโคนผมไปปลายผม ดูความสม่ำเสมอของสีผมที่ได้ หลังจากนั้นสระผมด้วยแชมพู Matrix Biolage Color Care สำหรับผมทำสี และต่อด้วยครีมนวดผม Matrix Biolage Color Care Conditioner เพื่อสีผมได้รับการบำรุง เป็นประกายเงางามติดทนนาน ซับหมาดเป่าไดร์ตามสไตล์ที่ต้องการ เพื่อการดูแลสูงสุด ขอแนะนำ Smoothing Serum ทาลงบนผมก่อนไดร์ Smoothing Serum จะช่วยทำให้เป่าไดร์ง่าย เรียบลื่น สลวยเป็นเงางาม ลดความชื้นในอากาศ เพื่อปกป้องและลดการชี้ฟูให้กับเส้นผมหลังการเป่าไดร์
What I know, we came from.